弱音なんて聞きたくない。泣き言なんて受け入れない。しのごの言う暇があるなら、じゃあじゃじゃじゃやってみよう。
すごいジャパン。
บัตรเครดิต อิออน รอยัล ออคิด พลัส แพลทินัม ให้คุณบินได้ไกล ใหม่ได้เยอะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโก้ยกับรายการสุโก้ยเจแปนเวลาเดินทางท่องเที่ยวนะคะ
โอ้ มีคันเดียว
คุณผู้ชมชอบเดินทางด้วยรถอะไรกันคะได้ข่าวว่าวันนี้จะพาเรานั่งรถไฟไปตามหาสุโก้ยกุ้งโชกุนในจังหวัดจิบะกันค่ะ
นี่
กุ้งโชกุนของที่นี่สุโก้ยแค่ไหนนะคะ ตามมาชมกันค่ะ
สวัสดีตอนเช้าครับ ผมตอนนี้นะครับอยู่ที่ รถไฟฟ้าพิเศษของจังหวัดชิบะนะครับมันพิเศษตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่
ประเทศญี่ปุ่นนะคะถือว่าเป็นประเทศที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางเป็นปกติในชีวิตประจำวันกันมาก จนติดอันดับต้นๆของโลกกันเลยทีเดียวค่ะ เราก็เลยเห็นรถไฟมากมายหลายสายนะคะ หลายขบวนวิ่งกันเต็มไปหมดนะคะ แต่นอกจากความมีระบบนะคะ และก็ความเป็นระเบียบในการแยกสายรถไฟกันชัดเจนแล้วนะคะ ดีไซน์และก็ลวดลายของรถไฟในประเทศนี้นะคะ ก็ยังโดดเด่นจนกลายเป็นที่จดจำของนักท่องเที่ยวต่างบ้านต่างเมืองอย่างเราด้วยล่ะค่ะอย่างเช่น chiba monorail นะคะ ในจังหวัดจิบะนี้นะคะ ก็จะถือว่าพิเศษมากค่ะ เพราะว่าเป็นรถไฟโมโนเรลที่ห้อยหัวกลับลงมานะคะ จนรู้สึกเหมือนกับว่าตีลังกาอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะโอ้โหดูไปดูมานะคะ ก็เหมือนอยู่ในสวนสนุกเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย
เห็นไหมครับรถไฟฟ้าที่นี่นะครับคือ ห้อยหัวแบบนี้นะฮะแล้วก็ระยะเส้นทางรถไฟนี่นะครับ 15.2 กิโลเมตร ยาวที่สุดในโลกครับ すごいใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรถไฟ อีกแบบนึงนะครับที่สุโกยนะฮะพาไปดู ครับ
สำหรับ chiba monorail นี้นะคะ เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 1988 แล้วที่ฮิโรซังบอกว่ายาวที่สุดในโลก นั่นก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ความยาวของระบบรถไฟตีลังกาที่คิดเป็นระยะทาง 15.5 กิโลเมตร และจอดกันถึง 18 สถานีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนความสะดวกสบายในห้องผู้โดยสารนั้นนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยล่ะค่ะ เบาะนิ่มมากค่ะคุณผู้ชมนะคะ confirm เลยค่ะ นี่ถ้าเกิดเพิ่งออกมาจากที่ทำงานนะคะเหนื่อยๆร้อนๆนะคะ นอนหลับสบายเลยแหละแต่ว่านะคะตอนนี้นะคะยังหลับไม่ได้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าฮิโรซังจะพาไปชมอีกหนึ่งสีสันของรถไฟในจังหวัดจิบะกันค่ะ
โอ้ รถไฟฟ้า ห้อยหัวจริงๆครับ
เมื่อกี้ก็ตีลังกากลับหัวแล้วต่อไปจะพาไปรถไฟแบบไหนกันคะฮิโรซัง
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้ครับรถไฟฟ้า ห้อยหัวนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ในชนบทหน่อยนะฮะเรียกว่าแถวนี้นะฮะ เมืองอิซุมินะฮะแล้วก็ที่นี่ก็มีรถไฟพิเศษนะฮะ すごいรถไฟอยู่ที่นี่นะฮะประมาณนี้นะฮะ เรียกว่ารถไฟ ท่องเที่ยวก็ได้นะฮะน่ารักมากนะครับเดี๋ยวน่ารักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะฮะ
เปลี่ยนบรรยากาศจากรถไฟในเมืองนะคะ มาเที่ยวนั่งรถไฟท่องเที่ยวตากอากาศกันบ้างค่ะ ที่นี่คือสถานีรถไฟโอตากิค่ะ ของรถไฟท้องถิ่นอิซุมินะคะ ซึ่งเป็นรถไฟตากอากาศของเมืองอิซุมิจังหวัดจิบะค่ะ แอบกระซิบบอกคุณผู้ชมสักหน่อยนะคะ ว่าฮิโรซังเนี่ยจะนั่งรถไฟสวยๆขบวนนี้แหละค่ะ เพื่อไปตามหากุ้งโชกุน ว่าแล้วก็ตามฮิโรซังไปเที่ยวกันต่อดีกว่าค่ะ
ผมรอที่นี่ 40 นาที รถไฟมาแล้วครับ ช้าๆแบบนี้แหละรถไฟเดินตามสบายๆครับ จอดที่ไหนจอดที่ไหน โอ้ มีคันเดียว <laughs> สั้นสั้นมาก
โอ้โห สีเหลืองสวยเชียวนะคะ แอบเห็นมูมินแวบๆด้วยนะคะ ยังไงตามฮิโรซังไปขึ้นรถไฟกันดีกว่าค่ะ
ต้องเอาใบนี้นะ โอเคมีคนเดียวเหรอ ไม่มีคนครับ มีคนเดียวนะฮะ แล้วก็ รถไฟแค่นี้สั้นแค่นี้นะฮะเดี๋ยวเราไป สถานีรถไฟโอฮาระนะครับที่นี่นะฮะก็คือ ขึ้นชื่อนะครับมี พิเศษนะครับเรียกว่า กุ้งอิเซะตัวใหญ่มากเลยฮะ อันนี้ก็จับ จำนวนจับนะฮะทั้งหมดนี่นะทำประเทศญี่ปุ่นนี่นะครับอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ได้ จับ กุ้งใหญ่มากที่สุดนะครับเดี๋ยวพาไปชมกัน
วันหยุดวันพักผ่อนนะคะ ชิลๆถ้าได้นั่งรถไฟชมวิวเขียวๆแบบนี้นะคะ หูก็สบายไปอีกแบบนะคะนี่
ทำไมกระเป๋ายกจัง กางเกงนี้ นะฮะแน่นอนครับมีสตัมป์ลารี่ที่เมื่อกี้ ผมสั่งไว้เนี่ยนะฮะ ก็มีก็351เนี่ยเบอร์351นะฮะ351 351ตัวนี้ ได้แล้วสองที่ได้แล้วครับ โอ้ยสวยมาก
สุโก้ยเจแปนมีรางวัลตอนท้ายรายการนะคะ อย่าลืมส่งคำตอบร่วมลุ้นรางวัลกันด้วยค่ะ
すごいジャパン。すごいジャパン。
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดชิบะนะครับอยู่ที่ชนบทเมืองอิซูมินะฮะ ผมมาที่นี่ก็ไม่ลำบากนะครับใช้สายการบินไทยบินตรงจากเมืองไทยนะครับแค่ประมาณ6ชั่วโมงเข้ามา ชมวิวสบายๆแบบนี้ได้เลยนะครับ อากาศดีด้วยครับวันนี้นะครับ ได้ยินว่าสถานีรถไฟนี้น่ารักมากนะครับคุนิโยชิ ลองไปดูนะありがとうございましたมันน่ารักมากเขาบายบายด้วยแหละ <laughs> เด็กน่ารัก <laughs> โอ้ทุกคนบายบายหมดเลยโอ้ นิสัยดีนะจังหวัดชิบะเนี่ยผมว่า เขาก็บายบายด้วย <laughs> ชนบทมาก ชอบ อย่างนี้แหละ ชอบมากเลยอะ ได้ยินแต่เสียงสัตว์ เสียงสัตว์นอนอยู่ สบายดี อย่านอนอยู่เลย ไม่ตึงเลยนะ แล้วก็ผมมาสถานีรถไฟคุนิโยชินะฮะเพราะว่าที่นี่มีราง พิเศษนะฮะ ที่นี่ ชื่อว่าบาเลวินเดี๋ยวเขาเข้าไปครับ
แวะอีกแล้ว ทีนี้มีอะไรน่าสนใจเหรอคะ ขอตามไปดูหน่อยนะคะคุณผู้ชม ร้านอะไรกันคะที่เนี่ย
ร้านนี้นะฮะ ของฝากนะฮะแต่ว่ามีพิเศษก็คือ มูมินนะฮะคุณเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ เรียกว่ามูมินการ์ตูนนะฮะการ์ตูนของฝรั่งนะครับมาจากคนเขียนเนี่ย คน สวีเดนนะฮะแล้วก็เรื่องก็คือในป่าฟินแลนด์นะฮะในเรื่องฝรั่งมาญี่ปุ่น ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ทั้งเทเนี่ยผมเด็กๆนะฮะ การ์ตูนดังมากจนถึงตอนนี้เขาทำร้านแล้วก็ขายของแบบนี้นะฮะ พวกนี้ก็ขายที่นี่ที่เดียวนะฮะในญี่ปุ่น นะครับ นี่อันนี้ก็ กระปุก อมเสียงใช่ไหมฮะ อันนี้นะครับ เรียกว่ากระปุกอมสินใช่ไหมฮะนี่ฮะเนี่ยอันนี้ก็เป็นมูมิน นี่ character ต่างกันนะครับ กระปุกออมสินใช่แล้วก็อันนี้ ผ้า ตันๆนะฮะมีของฝากพิเศษพิเศษของที่นี่นะฮะ ก็มีเต็มๆนะฮะเกี่ยวกับมูมินนะฮะเชิญครับ
อุ้ยก็ว่าเมื่อกี้เห็นมูมินมาตลอดทางค่ะคุณผู้ชม มีร้านขายของฝากอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าซื้อคอลเลกชันมูมินกันได้ง่ายๆนะคะคุณผู้ชม ที่นี่เป็นที่เดียวในญี่ปุ่นเชียวนะคะ ที่ขายของจากการ์ตูนเรื่องมูมินค่ะ มูมินนะคะเป็น troll สีขาวค่ะคุณผู้ชม แต่หลายคนคิดว่านะคะเป็นฮิปโปโปเตมัส ไม่ใช่นะคะ นี่เป็นหนังสือนิทานนะคะ ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกเชียวนะคะคุณผู้ชม แปลเป็นภาษาต่างประเทศมาแล้วก็มากมาย รวมถึงภาษาไทยก็มีแปลให้อ่านกันด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับในประเทศญี่ปุ่นนะคะมูมินนะคะกลายเป็นที่รู้จักจากผลงานแอนิเมชันการ์ตูนเรื่องมูมิน ซึ่งอ้างอิงมาจากนิทานต้นฉบับเช่นกันค่ะ ใครสนอกสนใจนะคะ ก็ลองหาลองตามมาเลือกซื้อเลือกเก็บคอลเลกชันเจ้า troll อ้วนมูมินกันได้นะคะ
ขอบคุณมากครับ อ๋อผมอันนี้รู้จักครับ เนี่ยเขียนชื่อด้วยนะฮะอิซึมิโนะโฮเซกิบะโกะนะครับ ชื่อว่า กล่องสมบัติของอิซึมินะฮะ น่ารักใช่ไหมครับเป็นรถไฟเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็มีรถไฟที่ยังตัวนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะอันนี้ก็ รักษาไว้แบบนี้นะฮะ โอ้รถไฟเต็มๆเลยนะฮะเดี๋ยวผม เปิดให้ดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกล่องสมบัติของอิซึมินะฮะ สวยนะ แต่ผมได้ยินว่าไม่ใช่แค่สวยนะฮะอร่อยด้วยนะฮะ มีเทมปุระนะฮะมีปูกุ้งนะฮะแล้วก็มีปลาทะละแล้วก็มี มัน มีแซลมอนมีหอยโฮตาเตะ หอยเชลล์นะฮะแล้วก็เป็นไก่ โอ้เยอะไปกินดีกว่าครับ <laughs> นี่ก็น่ารัก ตะเกียบฮะ แวะสถานีรถไฟก็ญี่ปุ่นนะฮะมีอาหารกล้องแบบนี้นะฮะ โดยเฉพาะอาหารชุดเที่ยงนะฮะมีเยอะมากครับ จิ้มดูนะฮะ กุ้ง โออิชินะโออิชิ สดชื่น ถึงแล้วครับสถานีรถไฟโอฮาระนะครับคือแถวนี้นะครับ เป็นติดตะแลเลยนะฮะเดี๋ยวเมืองนี้นะฮะน่าสนใจแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปชมครับこんにちは。何年生ですか？
3年生です。
みんな声揃っちゃって。3年 <laughs> 生どこの学校？大原小学校。あのさ、この町でさ、伊勢海老が有名って聞いたんだけど、伊勢海老食べたことありますか？どう？美味しい？美味しいですか？今ね、これタイのテレビなんです。ね。で、タイ語でこんにちはって、サワディーカーっていうの。サワディーカー。サワディーカーね。ね。サワディーカーバイバイってしてもらっていい？いくよ。3、2、1、はい。
สวัสดีค่ะ
<laughs> ありがとう、ありがとう。バイバイ、ありがとう。มันน่ารักมากเลยนะ
ใครกำลังนั่งดูเพลินอยู่ อย่าลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเตรียมส่ง
นี่
SMS ตอนท้ายรายการนะคะ
すごいジャパン。すごいジャパン。
บัตรเครดิต AEON Royal Orchid Plus Platinum ให้คุณบินได้ไกลใหม่ได้เยอะ
อากาศดีมากวันนี้ นะครับ เรียกว่า ฟ้า เป็นใจนะครับ ตอนนี้นะครับผมมาที่ท่า แถวนี้เขาชาวประมงเยอะนะฮะก็คือ ท่าเรืออิซุมินะฮะแล้วก็ ร้านนี้แหละครับผมตั้งใจจะมาที่นี่ ใช้รถไฟยาวๆแล้วก็มาถึงที่นี่นะฮะชื่อว่า อิซาบะยะนะฮะที่นี่มี เงียบหน่อย มีกุ้งพิเศษนะฮะ กุ้งอิเซะนะฮะ เข้าไปฮะこんにちは。こんにちは。すいません。タイから来ました。อุตส่าห์เดินทางมาขนาดนี้นะครับ6ชั่วโมงเครื่องบินแล้วก็นั่งรถไฟขนาดนี้นะฮะโอฮาระเนี่ยอันนี้แหละผมอยากจะแนะนำครับすいませんこの伊勢海老をちょっと一番おすすめの料理で食べたいんですけど、ちょっと
じゃあちょっと掴んでみますね。
いいですか。はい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 。おおおおお。いやด้วยどうですか、この伊勢海老美味しそうですか。うおねえ。 <laughs> これで大体おいくらぐらいのエビでしょうね。
3000ぐらいですかね。
3000円ぐらい。はい、ประมาณ1,000 บาทนะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะว่า เขาจะ เปลี่ยนแบบไหนนะฮะじゃあお願いします。はい。100กรัม950 300ประมาณ3,000เยน
これを刺身にして、頭を味噌汁にして食べていってください。
はい。はい。じゃあお任せいたします。
はい。はい。はい。
お願いします。じゃあどこで待ってればいいですか。
じゃあ、隣の方で
そっち。はい、わかりました。じゃあ
お待ちください。
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
美味しいよ、これ。
よろしいですか。お願いします。
Lobster ญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชม โอ้โห สุโกยตัวใหญ่จริงๆด้วย 1,000 บาทจะออกมาเป็นเมนูไหนให้ได้กินกัน ต้องอดใจรอกันสักครู่ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ มาจิบะไม่ใช่กินได้แต่กุ้งอิเซะเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจังหวัดนี้นะคะมีชื่อเสียงในเรื่องของอาหารทะเลมากค่ะ อย่างเช่นนะคะ เมืองทาเทยามะนะคะ ที่มีชื่อเสียงในเรื่องอาหารทะเล ก็มีเมนูที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์พิเศษนะคะ หลายเมนูทีเดียวเลยค่ะ อย่างเช่นอาบุริไคเซนดนนะคะ ราคา 1,500 เยน ชุดนี้เป็นเมนูปิ้งย่างที่จะทำให้คุณได้ริมรสชาติของอาหารทะเลสดๆ ได้ชัดเจนขึ้นค่ะ ชุดต่อมาคือชุนนะฮัชโชคุดงนะคะ ราคา 1,800 เยน เมนูอลังการที่มาพร้อมกันถึง 8 อย่างเลยทีเดียวค่ะ ลองชิม ลองกินกันได้ที่ร้านคิวคามุระทาเทยามะ และร้านอื่นๆในทาเทยามะค่ะ
あれ
ごちそうさまでした。
ありがとうございます。すごい。อันนี้เป็น ซาชิมินะครับกุ้งอิเซะสดนะฮะ น่าสนใจมาก อ่ะมิโซะชิรุありがとうございますอันนี้ก็ซุปมิโซะนะฮะแต่ว่า มีหัวกุ้งนะฮะ こんにちは。こんにちは。すみません、こちらどうぞ座ってください。今すごい料理が来ました。
はい。
こちらのエビもこの辺の海で採れたものですか。
そうです。ここの沖でね、取れた伊勢エビですね。
中間さんは、漁師というお話を聞いたんですけれども、ここの辺の海はすごく伊勢エビが日本でも有数な
そうです。
漁獲高ということを聞いたんですけれども。
はい。そうですね。
はい。
機械根っていう
はい。
岩礁地帯がね、
はい。あ、
沖合20キロまで。
ちょっと待ってください。これですね。 <laughs> これですね。先ほどちょっと見せていただいたんですが、これですね。はい。
そうですね。これですね。
はい。少しご説明いただいてよろしいですか。はい。
ここは陸地ですね。
はい。
陸地から沖に向かって東の方へずっと、機械根っていう
歴史で。はい。
岩礁地帯ですね。
うん、อันนี้เป็นหินนะฮะนี่เป็นดินใช่ไหมฮะแล้วก็これどのぐらいの距離のところで
沖合20キロぐらい。
20キロประมาณสัก20กิโลนะฮะมาจาก船でこちらまで来て、この根のところで
ええ、そうです。
伊勢海老を取ると。
そうです。
なんか取り方ってあるんですか、伊勢海老の。
伊勢海老は網で取ります。
網で。
はい。
へえ。
伊勢海老は夜行性ですから、
はい。
昼間はじっとこの岩陰に隠れてるわけですね。
あ、そうなんですか。
はい。で、夜になると、
ああ。うん。
こう餌を求めて、
うん。
その巣穴から出
あ、夜出てくるんですね。
歩く。はい。そういう習性を持ってます。
ああ、なるほど。ああ、なるほど。
その習性を利用して、
うん。
昼間のうちに、夕方、こう網をその伊勢海老の住処に仕掛けておくわけですね。
うん。網を垂らしておくわけですね。はい。
はい。そうすると夜になると伊勢海老が出てきます。
出てきて、はい。
そうするとその仕掛けた網に網が絡まる。
うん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 。
網に絡まるんですね。
網に絡まって。
はい。で、次の日の翌日の午前、ね、2時半ぐらいに
うん。
一斉に網を上げに行きます。
うーん、なるほど。そんな夜中にやるんですね。
そうですね。
すいません。あと、大原
はい。
というのは、伊勢海老の漁獲高が、まあ、1位、2位というぐらいのところですよね。
そうですね。はい。
で、実際にいっぱい取れて、中村さんが、まあ、生活の中で伊勢海老って結構食卓では関わりはあるんですか？
いっぱい取れます。そうですね。ちゃんとした製品は、
うん、はい。ええ。
もう売ります。
売ります。
ね、魚屋さんにね。
はい。はい。
で、足がもげてるだとか、触覚が折れてるだとか、
はいはい。はい。
あるいはこう弱ってる、
うん。
そういうものは自分で食べます。
自分で食べます。
はい。
うー
やっぱりお刺身にしたりね、味噌汁にしたりして、
味噌汁、贅沢ですね。
はい。そうですね。
<laughs> 先ほど小学校の子供たちに聞いたら、
はい。
伊勢海老美味しいですかって言ったら、美味しいって皆さん言ってました。
はい。
普通あのぐらいの年頃の子って僕思うんですけど、あんまり伊勢海老なんて食べないですもんね、普通は。
そうですね。
<laughs> 他の町に、
普通、
他の普通のね、東京の人とか例えば生まれてもね、実際、
そうですね。やっぱり産地だからこそ、
うん。
こう食べられるっていうところもあるんでしょうね。
じゃあこの伊沢屋さんに来ればいつでも新鮮な伊勢海老が食べれるってことですね。
もちろんです。はい。
じゃあすいません、早速ですが、じゃあこちらちょっといただきますね。すいません、わざわざありがとうございました。じゃあいただきます。
はい。どうぞ。
ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ ที่มานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ดีๆ ให้เราฟังกันด้วยค่ะ ซุปนี้นะคะท่าทางจะหวานกุ้ง หอมมิโซะน่าดูเชียวนะคะนี่ อยากกินบ้างแล้วอ่ะ
กุ้งอิเซะนะฮะいただきます。เดี๋ยวผมขอท่านชื่อแล้วกันนะฮะ อันนี้กุ้งอิเซะใช่ไหมครับแต่อิเซะคืออีกที่หนึ่งชื่ออีกที่หนึ่งนะฮะ ถ้าสมมุตินะฮะ จับได้ในชิบะนะฮะผมเรียกได้ว่า อันนี้ผมตั้งเองนะฮะ กุ้งโชกุน กุ้งโชกุนแล้วกันนะครับ ผมตั้งดีไหม ซาบิใช่ไหมฮะ ไปตรงนี้ก่อนนะฮะ คุณผู้ชมใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับวาซาบิก่อนนะฮะแล้วก็ สดนะฮะสดจริงๆนะฮะ ชิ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 いただきますมาแล้ว ไม่ใช่วาซาบินะ หอมมากหอมมากเลยนะครับแล้วก็ กุ้งนี้มีรสชาติมาก หวานแล้วก็ รู้สึกสดมากเลยนะ สดสินะเมื่อกี้ยังว่ายน้ำอยู่นะครับ ขอต่อนะครับ อร่อยมาก ผมไม่พูดแล้ว นี่เนี่ย แล้วก็ มีซุปมีซอสนะฮะ โอ้อร่อยมากเนี่ยนะ อร่อย อันนี้ชอบมาก ชอบมาก แล้วก็ที่ผมขออธิบายนิดนึงนะครับเมื่อกี้คุยกับคุณนากามุระนะครับชาวประมงที่นี่นะครับ ผมถามว่ามันจับแบบนี้นะฮะเขารักษายังไงนะฮะเขาบอกว่าถ้านี่ตั้งแต่ตาถึงหางนะครับไม่ถึง13เซนติเมตรนะฮะ ไม่ถึงเหมือนเด็กๆนะฮะเขาก็จะไม่จับเลยไม่กินเลยเขาปล่อยน้ำเลยนะครับแล้วก็เดือน6 7ทุกปีนะครับ เดี๋ยว มีไข่นะฮะเขามีเด็กนะฮะระหว่างนั้นเขาก็ไม่จับเลยนะครับนอกนั้นก็เขาก็จับ เท่าที่ไม่ใช่เท่าที่จับได้นะเท่าที่เขารู้สึกว่าพอแล้วเขาก็มีจำกัดนะฮะทุกชาวประมงนะฮะเขาก็ รักษาไว้แบบนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่าถ้าจับเยอะๆเนี่ยไม่เห็นอนาคตปีหน้าก็จับไม่ได้นะฮะ เนาะผมวิธีคิดแบบนี้นะครับผมว่า เนาะ มันดีอะฮะแล้วก็ เจอกับกุ้งโชกุนทุกปีแบบนี้นะครับ กินต่อดีไหม กินต่อดีกว่า อร่อยนะเนี่ย ครับ ไม่ทำงานแล้ว
ชมรายการจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะคุณผู้ชม มีกิจกรรมสนุกๆจาก EON และ HIS ให้ได้ร่วมสนุกกันค่ะ เพียงชมและตอบคำถามประจำสัปดาห์ท้ายรายการ ก็สามารถลุ้นรับตั๋วเครื่องบินไปกลับญี่ปุ่น พร้อมที่พักกันได้ง่ายๆ และนี่คือคำถามประจำสัปดาห์นี้ค่ะฮิโรซังเดินทางโดยยานพาหนะชนิดใด HIS 1 รถตู้ HIS 2 รถไฟ พิมพ์ HIS 1 หรือ HIS 2 แล้ว SMS คำตอบมาได้ที่ 477 7447 คิดค่าบริการครั้งละ 3 บาท อย่าลืมมาร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลใหญ่กันนะคะ เนื่องจากเทศกาลปีใหม่ทางรายการจึงขอเลื่อนการแจ้งรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ไว้ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ
すごいジャパンไปเที่ยวญี่ปุ่นทุกที่กับอีออนครับ เมลอน ส้ม พีช
สุโก้ยเจแปนสัปดาห์หน้านะคะฮิโรซังจะพาไปกินอาหารเช้ากับอาซาอิจัง ไอดอลของเมืองวาจิมะ ไปกินเมนูเด็ดของแหลมโนโตะ และปิดท้ายด้วยที่พักที่สวยจนลืมไม่ได้เลยทีเดียว จะสุโก้ยแค่ไหนสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะคะ
じゃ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 これでいこう。